ทำไมนี่เราต้องรีบมาเก็บตะพกกูดเพราะมันเถาเบิดพี่น้องเอ,อ้ยมาพอท่านสองสามมือมันทั้งเถาปะหัวเมื่อแหล่ะจ้ะมันเถาปะหัวเมื่อแล้วนี่กอนี่บักไงกอนี่กระโดกระดี้ยโอ้สเสียดายดิพี่น้องเอ้ยมาไม่ทันจ้ะแก่เท่าหมดแล้วจ้ะหลายค่ะปีนี้ร้ายหลายตะพกูด เป็นดงเป็นดงลงไปข้างล่างนี่เลยจ้ะแมียนมืดข้างล่างจ้าพี่น้องจ้ะสุดสายไม่น้่อัน,นคันตุ๊กเสน้นนี่เลยจ้ะเท่าปะ้เมืดพี่น้องเอ้ยมีแตะกลัวย่งใหญ่คนอ่ะถ้ามาทันไงพวกหัวเลยจัะนี่นสีได้ต่ำให้เบิง่ง มาเนาะเอมาทันเนาะโอ้ยพี่น้องก่อฟุ้งหงายเ่ะเด้อเดี๋ยวมึงกับกล้องใหน่อยลักษณะของเขามันอกี้จเป็นกีบเป็นร่องสิมันาะเป็เพื่อนๆจะเป็นกีบเป็นร่องอย่างนี้เนาะกีบเป็นร่องอันนี้ใบเก่าเขานะใบเก่าเขาใบเก่าเขาใบที่ตายที่ปีที่แล้วเนาะก่อเขาประมาณนี้เนาะ ง่ายครับมางวดที่แล้วนีรน่ระมุนบริย่างมาเบ่งทางนี้พี่น้องเออเป็นดงเป็นดงอยู่จ้ะมาประท่านท่าเบิดเสียดายนะพี่น้องเนาะสวัสดีสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนจ้าเมื่อนี้กลับมาพบปะพอกับนีระมนุนโบเซลุชัน มาอีกแล้วมาอีกแล้วอีอันนี้มันมาอีกแล้วพี่น้องเอออีอันนี้มันมาอีกแล้วฝนตกพี่น้องเลยมาเอาไปเก็บผักกูดกันมือนี่เดี๋ยวนี้ลราบนสิเบิงว่าผักกูดมันกอใหญ่แล้วมันถักเท่าแล้วพี่น้องเลยเป็นเทือสุดท้ายเด้อของปีนี่เก็บผักกูดครั้งสุดท้ายของปีนี้นะจ๊ะเพื่อนๆจ้ามันก็เริ่มเท่าเริ่มแก่แล้วเนาะเดี๋ยวเอาไปเบิงกันว่าผักกูดของเราจะเป็นยังไงวันนี้โอเคตามมาจ้าตามมากอใหญ่กอเท่าบมแล้วพี่น้องเลย ก็ใหญ่ก็เท่ามาแล้วโอ้ยเสียงไงยังปวะอีกคือเก่าจ้ะพคนเก็บเป็นตาดับแนวนี่ละมดนีเก็บผักกูดเป็นตาดับแนวอีกเลยแล้วตาอยากไลยเด้อเพื่อนๆเด้อนี่ละมนยางจ้ะเก็บผักกูดแบบเป็นตาดับแนวยาวนี่ละมดสิเลือกเอาเด้อมันนี่มันอยากเท่าเบอร์ละไพี่น้องเห็นไหมมันเท่ามันแหละ กีบประกูดเพื่อสุดท้ายของปีนี่จะเพื่อนๆจะมันอยากเทาเล็้วแต่ยังกรุบกรุบอยู่น้ำคักน้ำคักนมำนี่แกงส้่มแซ่บคักพ่อแม่พี่น้องเยอยเม่น่าได้เสียงกรับกรบปุจ้ากรับระะกร,บ,กรบเลยปะจะุจ้า ฟังเสียงหักปวัวหักปวัวน้ำค่อยเด้อนะมากินแนวยาวไปเ้ยเจ้ะหักพักเปตาดับแนวเนาะพี่น้องนี่ละมุนก็ได้โอ้ยเดือดสุดท้ายนะจ้ะเพื่อนๆจ้ะครั้งสุดท้ายของปีแล้วจ้ะเก็บผักกูดครั้งสุดท้ายของปีจ้ะหักแบบเปตาหักเอดับแนวเนาะนี่ละมุนก็ได้ นึกถ้เเ่าเลยจ้ะนึกถ้เเ่าแล้วมาจา้ะขานกิโก,ก้กโกล้วยโนก็ได้พูน่ะสิลโลพูน่ะ,นะหักปวัวพูน่ะหักปวัวงามค่ะมาที่เดิมดงเดิมจ้ะเพื่อนๆจ้ะ เลือกเอาจะมันเทาแล้วจ้ะรอบสุดท้ายของปีแล้วแต่เพื่อนๆจะที่จริงเลยจยังกินได้อยู่จ้ะปุ๊บเทามากต่างหูเทาหมดแล้วจ้ะแก่หมดแล้วแก่หมดแล้วเนี่ยเพื่อนๆถ้าไม่ได้ขึ้นมาวันสองวันมันมันมันแก่พลุดเลยจ้ะมาไม่ทันจ้ะดงนี้เสียดายมากทำไมนี่ลราบนึงต้องเก็บผักกูด เนาะช่วงนี้เพราะว่าตองรีบเก็บจ้ะถ้าไม่รีบเก็บมันก็จะแก่อย่างนี้จ้ะเก็บไม่ได้แล้วจ้ะตันนี้เราก็เก็บพอแต่ได้กินเนาะแก่หมดแล้วพี่น้องจ้ะแก่หมดแล้วเลือกเอามาบทันอุย้ยถ่าหมดละปะดำมือสองมือถ่าปะหนึ่งหมดเลยพี่น้องเลยสีได้จะได้จะได้จะได้ไดไดอุย้ย น้องยังพอให้มีให้นีลมุนได้หักอยู่จ้ะยังพอให้นีลมุนได้หักอยู่ค่ะพเพื่อนๆจ้ะอ้ยมาๆมา,ม,ามาหักผักกูดน้ำกันหักพวกหักพวกนี่จ้ะหักเปิดตาดับแนวโอ้ยคุณอะยังพอมีจ้ะนูนึกว่ามันเถ่าไปละเนี่กอนงามคักพัดปรีแซบนี่จ้ะนเนี่ยดับแนวบ่เด้อ หนูนึกว,ว่ามันเถ่าไปแล้วพี่น้องเลยนึกว่าสิบบมีให้เก็บหมือน,นี่โอ้งามครับพอให้มีได้เล่มอยู่จ้ะหนูนึกว,ว่ามันเท่าเมืเ่อเทนมานะพี่น้องเท่าเมืเ่อแต่กันยังพอให้มีได้เล่มอยู่จ้ะยังพอให้มีได้เก็บได้เล่มอยู่เน,ะนาะใส่กล้องไว้หนูก็กกาบขอโทษขอไปพ่อแม่พี่น้องหลายๆได้จ้ะ แต่กินได้อยู่จ้ะมันยังอ่อนอยู่เห็นมือนี้สิเลมเอาพ่อได้กินนี่แล้วจ้ะอันเก่ามันก็เก็บใส่ตู้ไว้เน,ะนาะงามจ้ะนกข้าวเมื่อคนพี่นองนี่เลยจ้ะยังพอได้เก็บอยู่ยังพอได้เลมเก็บอยู่จ้ะ นี่ขึ้นมาวันสองวันก็แก่ไปหมดแล้วแก่หมดแล้วแก่หมดแล้วจ้ะนี่หอยเก่าที่หนูเก็บเผาหมดแล้วพี่น้องเลยเสียดายจังเสียดายจังเนี่ยแก่หมดแล้วแต่ยังพอได้เก็บเป็นบางบางบางต้นอยู่จ้ะ งามค่ะลร่มร่มพีมมม่น้องมันร่มตัวนีนเลยจ้ะ ยังพ่อได้เก็บอยู่เพื่อนไม่มีพ่อให้เก็บอยู่จ้ะที่เดิมฝนเสียงฮะฝนน้ำกัะเสียงแกะพี่น้องนี่คือเสียงแกะว่ะกุลงกุลงกุลงพี่น้องแกมาตอนแกะตอนแพะกันเจ้า โอ้ยหักอันนี้รอยเก่าแล้วนะนเสียงรถจะดังมากแล้ว่ันสะอ่ะอ,อะสะอ่อนโบสะอ่อนน้ำนี้ละม่อนเลยบ่พี่น้องเอ้ย สะออนในบ่สจ้ะสะออนสะออนงามคักพี่น้องเจองามคักงามคักอ่อนๆเลยจ้ะอ่อนๆเลยนี่มาๆมา,มา,มาเก็บน้ำกันได้จ้ะยังมีพอให้ได้เก็บอยู่จ้ะจุ่มก้อนหินถุงพลาสติกเรายังยังมีพอให้เก็บอยู่จ้ะเพื่อนๆจ้ะงามอๆอวๆ จุ่มเดียวจ้ะล้บ้านเฮาสำนีมัดสำน,สำนีเป็นชาวสามสิบเ,เลยเนาะพี่น้องเนาะสำนีเกกกกนาะยังมีพอให้เก็บอยู่จ้ะพวกอีกกอีกกาะนนั้นยังมีพอให้เก็บอยู่จ้าเผาปะมัะดหนักเสียดาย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  น้อยพูดอะไเถ่าแล้วงามเขียวชะอุ่มเขียวชะอุ่มเลยมัดกอเลยเนาะจ้ะุ้ยไปหากกันคาเถิดอันนี้มันอุ้ยเขียวชะอุ่มชุ่มไปมาก ชันชันเพื่อนมันชันเันเามันต้องค่อยๆค,คานลงมาจ้ะค่อยๆคานลงมา เอเบิดพี่น้องเอ้ยมาบ่าทันเสียดายเสียดายวันนี้ไม่ได้หักโปะหักโปะเลยเท้าปะนี่ละม,มนุมนหมดแล้วกดโตกดใหญ่ๆจะโกดใหญ่ๆเอิ้นปวดได้หักโปะหักโปะเลยจับมือเนี่ยเท้าปะเมื่อพี่น้องเอ้ยนวันนี้เหตุงานหลาย มีา,มาจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าอันนี้คือตำแยฝรั่งนะจ้าอันนี้คือตำแยฝรั่งมันจะเจ็บจะแสบจะปวดจะร้อนนะถ้ามันโดนเข้าไปรู้จักหานไหมคะตัวหาน,บ,านบ้านเราจะบ้านนอกเขาที่ห้องหานเนาะมันทีดาดคือหานนี่พี่น้องจ้าเป็นยานะบางคนเขาไปต้มกินปวดกระดูกปวดกระเดี่ยวกินได้ต้มได้เด้ นีรมณนจะเอาไปทอดใส่ไข่แต่นีรำมุนก็ยังไม่เคยทํานะเพื่อนๆแต่นีรำมุนจะลองลองเมนูนี้ดูเห็นหลายคนเขาทาอยู่เอากูดมันแก่หมดแล้วก็เก็บนี่เลยเก็บตําเยฝรั่งเลยจ้ะตาเยป่าตาเยฝรั่งเจ็บนะเนี่ยเวลามันปักต้องใส่ถุงมือเดอ้อดาดมือมันดาดเลยจ้ะดาดแลวด้วปวดแสบปวดร้อนนะ เยอะอยู่นะนี่เราบุญจะไปผัดใส่ไข่ดูเห็นเห็นเพื<ๆ>่อนๆใน y o ย t u b e หลายคนผัดใส่ไข่เนาะเขาบอกว่าอร่อยมันเป็นยาด้วยนี่เราบุญจะเอาไปทดลองนี่เราุญจะไม่เคยเก็บเพิ่งเพิ่งเก็บครั้งแรกของปีนี้นะคะเพื <t> ่อนๆเรามาเก็บอ่าไอ้นี่ไม่มีมันมันมันแก่หมดเนะาะผักกูดแก่หมดแล้วก็มาเก็บเอานี่แหละตาแยฝรั่งนี่จะเพื่อนๆน ใส่ถุงมือนะมันปวดมันเจ็บมันแสบมันร้อนอยู่นะเพื่อนๆเวลามันต่อยทีเหมือนตัวหานอ่ะบ้านเราอ่ะโอ้ยเป็นบัดต้องระวังสุดๆนะคะต้องใส่ถุงมือนะเพื่อนๆวมันจะลองไปผัดใส่ไข่ดูอันนี้ก็เห็นเขากินอยู่นะต้นนี้นะเห็นเขากินอยู่นะคะแต่นี้ามันไม่รู้ว่าต้นอะไรแต่เห็นเขากินกันอยู่ ไม่ไดากันไกลมาตัดเนาะอุ้ยปักขาคู้เจ็บพี่น้องมันเจ็บมันดาดดาคือหานบ้านเฮาเนี่ยแต่นี่เราบนบูบูหูกระแสที่ใบไดปวดแสบปวดร้อนอะไรจะว่าจะหายก็หลายวันไเด้วยดาาปุ๊บคือหานแล้วพี่น้องมันคือดาาขึ้นเดี๋ยวก็หานอะไรจะดาดคล้ายๆกันก็หาน เจ็บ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 โอ้ยมันดาดขาคุาเอยตำยฝรังร่งตำยปลาเนาะจ้จะมันจะคล้ายๆกันกับใบสาบเสือบ้านเรานะคะผักแคเอผักผักตำยเนาะผักตำยฝรัง่งนะจ้ะแต่มันจะเป็นขนแบบนี้ขนมันขนมันปักทีนะพี่น้องเจ็บปวดแสบปวดร้อนแต่เขาบอกเป็นยานะเอาไปต้มกินนะ้วมัน ปวดกระดูกกระเดี่ยวเนาะมีหลายอย่างเดี๋ยวจะสรรพคุณมันเข้าไปซื้อกดูจ้ะตำเยฝรั่งจ้ะอันนี้นีลามุนจะลองเอาไปต้มเออไม่ใช่เอาไปผัดไข่กินเนาะนลายอยู่จ้ะยอดนิดๆอ,อ่อนๆบางเชื่อบางร้นบางบ่อนมันดกแบนเพื่อนใจใหญ่จะลาแล้วด้วยจจะพ่อแม่พี่น้องจ๋าจ้ะนีละมุนก็ได้ใบอ่าตำเยฝรั่งนะจ๊ะ คล้ายใบสาบเสือบ้านเราเจะคล้ายใบหน้าคิวบ้านเฮาพี่น้องแต่มันมันดาดนี่นี่ขนมันนี่นี่ลวมันไทเบงขนมันนะดาดปักเทียบแบบโหแสบคันหมือคล้ายคล้ายหานเหมือนเหมือนหานดาดเลยเพื่อนเพื่อนรู้จักตัวหานกันไหมคะถ้าคนอยู่แถวอีสานจะรู้หานนะคะตัวหานดาดนี่ปวดทรมานมากเลยจ้ะนี่ประกูดนี่ละมุนก็ได้สำนึแหละจ้ะมือ่อีงเาปาเมื่อแล้วตามที่พี่น้องเห็นนี่หลจะจะ เอาไปพัดเหมือนะตะแลงนี่ลวมันจะไปพัดโอเคจ้านี้ยละมนก็ขอฝากาคลิปเก็บผักกูดชมผักกูดเแ่าๆแก่ๆไว้เท่านี้ก็แน้ะจ้ะเพื่อนๆจ้าขอขอบคุณหลายๆจ้าที่เข้ามารับชมขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆรวยๆนะจ้าแต่ก็อย่าลืมกดหมักกระดิ่งให้นีละมุนเ,นเด้อเพื่อนๆเด้อ,ดอ,ดอขอขอบคุณคะ่ะสวัสดีคะ่ะบ๊ายบายจ้า